สวัสดีนะคะนักเรียนอันนี้ก็จะเป็นการนะคะเรียนรู้ในเรื่องของมวลอะตอมสัมพัทธ์นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันว่ามวลอะตอมสัมพัทธ์คืออะไรแตกต่างจากเมื่อก่อนอย่างไรนะคะ
มวลอะตอมนะคะ บางครั้งก็จะมีชื่อเรียกเต็มๆว่ามวลอะตอมสัมพัทธ์นะคะ หรือบางครั้งเนี่ยเราจะมองเขาเนี่ยเป็นเลขมวลก็ได้ อย่าง ตัวเลขมวลเนี่ยมันมักจะเป็นเลขที่ค่อนข้างเป็นเลขจำนวนเต็ม หรือเป็นเลขที่จำง่ายๆนะคะ เลขมวลก็จะปรากฏอยู่ในตารางธาตุ นะคะ ก็จะมี เอช หนึ่ง ลิเธียม เจ็ด นะคะ บี อี นะคะ เบริลเลียม เก้า โบรอน สิบเอ็ด นะคะ คาร์บอน สิบสอง ซึ่งเลขมวลเนี่ยจะใช้ในการคำนวณกัน ทีนี้นะคะ นอกจากคำว่าเลขมวลเนี่ยเราก็สามารถเรียกชื่อเต็มๆของเขาได้ว่ามวลอะตอมสัมพัทธ์นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้คำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้กัน นะคะ ก็จะมีคำว่ามวลอะตอมสัมพัทธ์ มวลอะตอมเฉลี่ยนะคะ แล้วก็มีคำว่าเลขมวลค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นคำถามค่ะ มวลของธาตุหนึ่งอะตอม อันนี้เป็นโซเดียมนะคะ มีรูปเหมือนกับทางด้านขวามือ มีสัญลักษณ์ที่ไปดูในตารางธาตุ ก็จะมีเลข สิบเอ็ด กับเลข ยี่สิบสองจุดเก้าเก้าจุดศูนย์ อ่ะ ยี่สิบสองจุดเก้าเก้าศูนย์ อยู่นะคะ เราก็ต้องมานั่งเดาแล้วแหละว่ามวลของธาตุโซเดียมเนี่ยหนึ่งอะตอมเนี่ยหนักเท่าไหร่ บางคนอาจจะเข้าใจว่าหนัก สิบเอ็ด บางคนก็อาจจะเข้าใจว่าหนัก ยี่สิบสองจุดเก้าเก้าศูนย์ แต่ในความเป็นจริงอะค่ะ มวลของโซเดียมหนึ่งอะตอมเนี่ยมีค่าน้อยกว่านี้มาก น้อยสุดๆเลย แบบ เบาบางมากเลยนะคะ เพราะว่าหนึ่งอะตอมเนี่ยมันเป็นตัวเล็กๆที่สุดเลยค่ะ ดังนั้นมวลของมันเนี่ยเป็นเลขที่แบบน้อยมาก จนเราไม่สามารถที่จะแบบว่าสัมผัสได้ง่ายอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ซี ยู มีเลขประกอบอยู่ หกสิบสามจุดห้า คำถามก็คือ ซี ยู หนึ่งอะตอมหนักกี่กรัม บางคนก็จะคิดว่าหนัก หกสิบสามจุดห้า แต่ความเป็นจริงคือไม่ใช่ค่ะ ไม่ได้หนักเท่านี้ มันจะเป็นเลขที่อ่านนะคะ อ่านยากนิดนึง เพราะว่าเป็นเลขที่แสดงมวลที่มีค่าน้อยมาก จะเป็นเลขพวกประมาณเลขฐานสิบกำลังติดลบนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาค่อยๆเรียนรู้กัน มวลอะตอมคืออะไร มวลอะตอมเป็นมวลของธาตุหนึ่งอะตอม ซึ่งเกิดจากการรวมตัวกันของ โปรตอน นิวตรอน แล้วก็อิเล็กตรอนค่ะ ก็คือเหมือนกับในนิวเคลียสเนี่ยมันจะมีใจหัวใจหลักเนี่ยเป็นโปรตอน เป็นนิวตรอน ส่วนอิเล็กตรอนเนี่ยจริงๆก็ไม่ค่อยมี ผลเท่าไหร่ในเรื่องของมวล เพราะอิเล็กตรอนเนี่ยตัวเบามาก นะคะ มวลอะตอมก็จะหมายหนึ่งมวลของธาตุหนึ่งอะตอม ซึ่งขึ้นกับน้ำหนักของนิวตรอนกับโปรตอนว่ามีมากน้อยแค่ไหนนะคะ อย่างในรูปนี้นะคะ สีเขียวๆจะเขียนตัว N อันนี้คือนิวตรอน แล้วก็สีออกม่วงๆหน่อยหนึ่งเนี่ยจะมีเครื่องหมายบวกอยู่ อันนี้ก็จะหมายถึงโปรตอน ส่วนเขียวเข้มๆที่มีเครื่องหมายลบอยู่ข้างนอก ก็คือจะเป็นอิเล็กตรอน ดังนั้นวันนี้นะคะ มวลอะตอมจะหมายถึงมวลของธาตุหนึ่งอะตอม ซึ่งมีหน่วยไหม คำตอบคือมีหน่วยเป็นกรัม และเป็นตัวเลขค่อนข้างน้อยนะคะ เพราะว่าธาตุหนึ่งอะตอมเนี่ยมันตัวนิดเดียวค่ะ ดังนั้นมวลก็ต้องน้อยตามไปด้วย มวลอะตอมคืออะไร เรามาดูนิยามอีกรอบหนึ่งนะคะ มวลอะตอมก็จะเป็นมวลของธาตุหนึ่งอะตอม ซึ่งเกิดจากมวลของโปรตอน นิวตรอน และอิเล็กตรอนเนี่ยรวมกัน ถ้าเป็นภาพนี้ก็จะหมายถึงการเอา นิวตรอนที่มีทั้งหมดเนี่ยมาวางบนจาน เอาโปรตอนที่มีทั้งหมดมาวางบนจาน แล้วเราชั่งเอา ชั่งได้เท่าไหร่ นั่นก็จะเท่ากับมวลอะตอม แต่ในทางปฏิบัติมันไม่ได้ทำง่ายแบบนี้ เพราะว่าตัวของนิวตรอนเอ่ยโปรตอนเอ่ยตัวมันเล็กมากค่ะ จนเราไม่สามารถที่จะจับได้สัมผัสได้นะคะ อันนั้นเราก็ได้แค่จินตนาการว่าชั่งได้ แต่ความเป็นจริงก็คือชั่งไม่ได้ค่ะ มวลอะตอมคืออะไรนะคะ อันนี้ก็รู้แล้วเนาะว่าเป็นมวลของธาตุหนึ่งอะตอม ซึ่งเป็นผลรวมของโปรตอนนิวตรอนแล้วก็อิเล็กตรอนรวมกัน อย่างฮีเลียมตัวนี้ นะคะมีมวลอะตอมเท่าไหร่ ก็นับเอา นะคะนับเอาเลยว่ามีโปรตอนอยู่ สองตัวเนาะ แล้วก็มีนิวตรอนอยู่สองตัวนะ ทีเนี้ยมันจะมีความรู้อย่างหนึ่งที่นักเรียนต้องรู้ก็คือโปรตอนกับนิวตรอนเนี่ยมันมีมวลใกล้เคียงกัน ดังนั้นฮีเลียมเนี่ยหนึ่งตัวเนี่ยมีโปรตอนกับนิวตรอนเนี่ยรวมกันได้สี่ตัว นะคะฮีเลียมมีโปรตอนและนิวตรอนรวมกันได้สี่ตัว ดังนั้นนะคะก็นะคะฮีเลียมก็จะมีมวลอะตอมเท่ากับสี่คูณ หนึ่งจุดหก คูณ สิบ สี่ กรัมค่ะ เราเราถือไปเลยนะว่ามวลโปรตอนกับมวลนิวตรอนเนี่ยมีค่าเท่ากัน นะคะ นักเรียนคิดว่าเราสะดวกใช้มวลอะตอมในการสื่อสารไหม เพราะอย่างตะกี้เนี่ยนักเรียนจะเห็นว่ามันจะเป็นตัวเลข น้อยนิดเดียวเลยค่ะ เป็นเลขฐานสิบ ยกกำลังติดลบ เป็นตัวเลขฐานสิบ ยกกำลังติดลบนะคะ ดังนั้นมันไม่ใช่ทุกคนน่ะจะอ่านเป็นใช้เป็น ดังนั้น ไม่สะดวกนะคะ เราไม่สะดวกในการใช้มวลอะตอมตรงๆเราก็เลยจะใช้มวลอะตอมสัมพัทธ์มาใช้ ซึ่งมวลอะตอมสัมพัทธ์เป็นมวลที่เกิดขึ้นจากการเปรียบเทียบ กับมวลอะตอมของธาตุมาตรฐาน เป็นการเปรียบเทียบเลยว่าหนักกว่ามวลอะตอมมาตรฐานเนี่ยกี่เท่า แล้วก็เอามานะคะ มวลอะตอมเป็นมวลจริงๆมีหน่วยเป็นกรัมแต่ต่อไปเราจะเรียนมวลอะตอมสัมพัทธ์ซึ่งเป็นมวลเปรียบเทียบ มาจากการไปเปรียบเทียบกับ อะตอมมาตรฐานค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสูตรในการคำนวณนะคะ มวลอะตอมสัมพัทธ์จะเท่ากับ มวลอะตอมของธาตุ ที่เราสนใจ นะคะหารด้วยหนึ่งส่วนสิบสอง มวลของคาร์บอนขีดสิบสอง หนึ่งอะตอม อันนี้ก็คือจะเป็นสูตรที่ใช้กันณปัจจุบัน ดังนั้นตะกี้ครูบอกว่ามวลอะตอมสัมพัทธ์เป็นมวลเปรียบเทียบ เกิดจากการเปรียบเทียบมวลของธาตุที่เราสนใจกับมวลของธาตุที่เป็นมาตรฐาน ดังนั้นแสดงว่าธาตุมาตรฐานจะหมายถึงคาร์บอนสิบสอง แต่ไม่ใช่คาร์บอนสิบสองทั้งก้อนจะเป็นแค่หนึ่งในสิบสองส่วนของคาร์บอนสิบสอง หนึ่งอะตอม ถ้าแทนเป็นตัวเลขมวลอะตอมสัมพัทธ์คือมวลเปรียบเทียบ ก็จะเป็นมวลของธาตุที่เราสนใจหารด้วยตัวเลข หนึ่งจุดหกหก คูณ สิบกำลังลบยี่สิบสี่ กรัม มวลของธาตุหนึ่งอะตอมเนี่ยก็มีหน่วยเป็นกรัมข้างล่างก็มีหน่วยเป็นกรัมมันจะตัดกันไปได้นะคะ นี่ก็คือสูตรในการคำนวณค่ะ คือจริงๆแล้วเมื่อก่อนอ่ะ ก่อนที่จะมาเป็นคาร์บอนเนี่ยค่ะ เขาใช้ไฮโดรเจนมาก่อนเลยเปิดตอนตอนแบบช่วงแรกแหละใช้ไฮโดรเจนเป็นตัวเปรียบเทียบ อยากจะรู้ว่าตัวเนี้ยมีมวลอะตอมเท่าไหร่อ่ะ จะแบบเอาไฮโดรเจนมาเป็นตัวเทียบ เพราะว่าไฮโดรเจนมันตัวเบาสุดไงมันเลยเห็นภาพ เหมือนอย่างนักเรียนเนี่ยอาจจะเดาน้ำหนักครูชมเนี้ย เอ้ยแต่ว่าไม่เคยชั่งน้ำหนักครูชมเนาะก็อาจจะไปเปรียบเทียบกับเออสิ่งนู้นสิ่งนี้ไปเปรียบเทียบกับเพื่อนว่าครูชมหนักกว่าเพื่อนกี่เท่า หรือหนักกว่านักเรียนกี่เท่าอะไรเงี้ยค่ะก็คือจะใช้ตัวเล็กๆเป็นตัวเปรียบเทียบ อยากรู้น้ำหนักใครก็เอาตัวเล็กสุดเทียบ ต่อมาก็จะใช้หนึ่งส่วนสิบหก ของออกซิเจนหนึ่งอะตอม แต่ว่ามันมีปัญหา ระหว่างนักฟิสิกส์กับนักเคมี เขาใช้ออกซิเจนเหมือนกันเลยนะแต่ว่า มาคนละไอโซโทป นะคะ อันนึงก็จะเป็นหนึ่งส่วนสิบหกอีกคนนึงก็อาจจะเป็นแบบหนึ่งส่วนสิบแปดนะคะก็คือมันมาแบบว่าเลขไม่ตรงกันอะสุดท้ายก็เลยมาจบที่หนึ่งส่วนสิบสองมวลของ ซี ขีดสิบสอง หนึ่งอะตอม ซึ่งก็จะเป็นเลขนี้นะคะ หนึ่งจุดหก คูณ สิบกำลังยี่สิบสี่ กรัม เราก็สามารถย้ายข้างได้ มวลอะตอมของธาตุเท่ากับ มวลอะตอมสัมพัทธ์คูณเลขนี้ หนึ่งจุดหกหก คูณ สิบกำลังยี่สิบสี่ กรัม และก็จะเกิดสูตรนี้เกิดขึ้นมวลอะตอมสัมพัทธ์เท่ากับ มวลอะตอมของธาตุ คูณ หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบยี่สิบสาม ได้เหมือนกัน แต่ส่วนใหญ่ก็จะใช้อยู่ ใช้เป็นตัวเลข หนึ่งจุดหก คูณ สิบยี่สิบสี่ มากกว่าไม่ค่อยได้ใช้ หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบกำลังยี่สิบสาม เท่าไหร่นะคะ ตัวอย่างมวลอะตอมของธาตุนะคะ หรือมวลของธาตุหนึ่งอะตอมมีอะไรบ้าง ไฮโดรเจนค่ะ จะหนักเลขนี้เลย หนึ่งจุดหกหก คูณ สิบกำลังลบยี่สิบสี่ กรัม คาร์บอนหนักกว่าไฮโดรเจน แต่จะหนักเป็นเลขนี้นะคะ หนึ่งจุดเก้าเก้า คูณ สิบกำลังลบยี่สิบสาม กรัม นะคะ หรือสามารถเขียนในรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งได้ว่าคาร์บอนมีมวลเท่ากับ สิบสอง คูณ หนึ่งจุดหกหก คูณ สิบกำลังลบยี่สิบสี่ กรัม แมกนีเซียม ก็เป็นมวลอะตอมเท่ากับ ยี่สิบสี่จุดสามหนึ่ง คูณ หนึ่งจุดหก คูณ สิบกำลังลบยี่สิบสี่ กรัม อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างให้รู้นะคะว่ามวลอะตอมของธาตุอ่ะมีค่าน้อยมากเลย แล้วก็ไม่สะดวกในการพูดนะคะ เนาะมันยาวมากเลยในการอ่านในการพูดค่ะ แล้วเลข ยี่สิบสี่จุดสามหนึ่ง เนี่ยมีความหมายนะ มันจะหมายถึงมวลอะตอมสัมพัทธ์ได้ เช่นกันคาร์บอนก็มีมวลอะตอมสัมพัทธ์เท่ากับ สิบสอง มวลอะตอมสัมพัทธ์เป็นมวลเปรียบเทียบ มันจะเป็นเลขค่อนข้างลงตัวสวยงามดูง่าย เดี๋ยวเรามาทำโจทย์กัน A มีมวลอะตอมสัมพัทธ์ สามสิบ อันนั้น A หนึ่งอะตอมหนักกี่กรัม มวลอะตอมสัมพัทธ์เป็นมวลเปรียบเทียบค่ะ จะอยู่ทางด้านซ้ายมือของสูตรเรา แล้วเอาสูตรมาเลยค่ะ มวล A หนึ่งอะตอมก็เท่ากับ สามสิบ คูณ หนึ่งจุดหก คูณ สิบ ยี่สิบสี่ กรัม จบแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสูตรที่ครูย้ายข้างเลยนะ ปกติเนี่ยมวลอะตอมสัมพัทธ์จะอยู่ซ้ายมือ แล้วก็มวลธาตุหนึ่งอะตอมอยู่ข้างบน แล้วก็หารโดยเลข หนึ่งจุดหก คูณ สิบ ยี่สิบสี่ แต่ตอนนี้ครูเนี่ยทำการย้ายข้างเลย แล้วก็คิดคำตอบออกมาเลยได้เท่านี้ค่ะต่อมาข้อสองค่ะ ธาตุ A ห้าอะตอม มีมวล หกสิบ คูณ สิบหก คูณ หนึ่งจุดหกหก คูณ สิบกำลังยี่สิบสี่ กรัม มวลอะตอมสัมพัทธ์ของ A มีค่าเท่าไหร่ อันนี้เข้าสูตรได้ แต่ในสูตร รู้ไว้อย่างหนึ่งว่าเวลาเข้าสูตรอะเราจะใช้ A ห้าอะตอมเนี่ยไม่ได้ เราต้องใช้ A แค่อะตอมเดียว อันนั้นครูก็ทำการหารห้าซะ เสร็จแล้วเอาเลขที่เราหารได้เนี่ยหนึ่งอะตอมเพียวๆเนี่ยนำไปแทนค่าค่ะ มวลอะตอมสัมพัทธ์นะคะ เท่ากับมวล A หนึ่งอะตอมหารด้วยเลข หนึ่งจุดหกหก คูณ สิบกำลังลบยี่สิบสี่ ค่ะ เรียบร้อย เราจะตอบอยู่ที่ สิบสอง คูณ สิบหก เท่ากับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ค่ะสำหรับข้อที่สามนะคะ ก็จะให้นักเรียนเนี่ยลองทำแบบฝึกหัดตอนนี้เลยนะคะ ข้อสาม ข้อสี่ ข้อห้านะคะ จะให้นักเรียนเนี่ยทำแบบฝึกหัดด้วยตัวเองค่ะ